เดี๋ยวลืมถ่ายไว้ก่อน
อันเนี้ยยีหมดเลย แต่ไม่ต้องเยอะ
อืม ยีไม่ต้องคนแน่น
ใช่ไม่ต้องเวอร์มากไม่ให้เหมือนเบล
ใช่ไหม
อันนั้นน่ะยีแบบช่ำ
เอาแค่โคนใช่ปะ
ใช่แค่โคน ยีก่อน
ข้างๆด้วยเนาะ
ใช่หมดเลย
โอเค
จิกเข้ามา หมุน ให้ได้รอบ ผมแบบ หยาบกระด้างมาก
ผ่านการพอกด้วยผลิตภัณฑ์ เมืองนอกเลยนะ
อื้อหือเมืองจีน product นำเข้า เสร็จแล้วเราแบ่งผมเป็น5ช่อค่ะ
เท่าๆกัน
ใช่ค่ะเท่าๆกัน
อืมมีตรงกลาง
ใช่เอาไว้ปิดรอยแยก ดีเลยค่ะ ให้มันดูมีเนื้อผมขึ้นมานิดนึง
ไม่ได้ยีแบบแน่นโคนขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เบา
มืออันใหญ่โตมโหฬารของเธอ
ๆแรง
อาจารย์
จับก่อน จับปมนะคะเหมือนเดิม
อาจารย์ไม่ต้องสอนมันเลยค่ะ ว่าอาจารย์ค่ะ
ฉันไม่ได้ว่า
ไม่ได้ค่ะการเป็นครูต้องมีจรรยาบรรณนะคะ
ไม่ต้องสอนเลยค่ะ
ด่ากลับ
อ่ะ แทงเข้าไป กุมไว้ เสร็จแล้วเราจะบิดไปฝั่งไหนก็ได้ แล้วแต่เราเลยแบ่งผมเป็นสองช่อ สองช่อได้สามช่อได้แล้วแต่ บิดขึ้นมา
บีดเหมือนทรงแรกเหรอ
ใช่ค่ะแต่ให้ มันเอ็นไปข้างหลังให้ข้างหลังมันมาชนกันชนกันชนกันถ้าตั้งแบบนี้ปุ๊บมันจะโบตรงกลาง
อืมต้องเอ็นเข้าตรงกลาง
ใช่ค่ะ หอยนอนอ่ะ
หอยนอน
อืม
เตรียมพร้อม
จิกเข้าไป
<laughs>
ตรงนี้ก็ห้ามโบนะคะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เป็นไปอย่างเงี้ยหอยลงหอยนอน
ซึมซับมา
สังคมหล่อหลอม จิกเข้ามา
สังคมหล่อหลอมก็หล่อหลอมสังคมค่ะ
เริ่มจากดอกหน้าก่อน
อ่าใช่ จิกเข้าไป เพื่อล็อกจิกตรงกลางก็ได้เห็นไหม
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บ เก็บ เก็บขึ้นมา
โอ้โห
อ๋อ เอาย้อยลงมาข้างล่าง
ย้อยลงมาข้างล่าง
อาจารย์เบาหู
ข้างบนก็ได้มันก็จะสูงขึ้นไปอีกได้หมดหรือจะเอาแบบหรือว่าเป็นนอนเป็นเลข infinity ก็ได้
ใช่
เอาแล้วที่เราว่าสวยว่าโยกไปทางไหน แต่ส่วนมากก็เป็นเลขแปด
นอน ใช่เป็นเลขแปดนอน
มีบนทนไม่ได้
จิกเข้าไปเลยค่ะเห็นไหม
ค่ะ
เหมือนเดิม
ทำรอบๆก่อน
ใช่ค่ะอันเนี้ยสุดท้ายเราก็จะมาปิดรอยแยกข้างบน
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อดอกเดียว
ใช่ดอกเดียว
งั้นอันนี้น้อยกว่าอันอื่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ถ้าไม่ยีมันจะไม่มีเนื้อผมแล้วเราจะบิดยากแล้วมันจะแยก ให้ผมเข้าไปอยู่ในขนแปรงเลยนะคะ
อืม ไปหาเกณฑ์บนเนี้ย ไว้เลยว่าใดจะเอา
ใช่ค่ะ
45
ใช่
อืม
โอเคนะเหมือนฟอร่าแหละ
ใช่ลดขนาดใหญ่ลงได้แล้วก็ลงมา
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเอาแค่45
เอาสั้น
โอเคนะได้แล้วนะ
ค่ะหนึ่ง
ใช่สิเขาแบบ
ที่
ไปเห็นเกณฑ์นะ
เราก็เอาอยู่ตรงเนี้ย
ลากมาที่6 นะคะ
ถูกไปเห็นเกณฑ์นะ
นะคะ
ค่ะ
ความทุยมาแล้วความแนบมาแล้ว เสร็จแล้ว
ไม่เห็น
เห็นไหมที่เราเก็บไว้
อ่าโอเค
เราก็ทีเดียวเลยลูก
ถ้าแปรงใดมันไปกดตรงโคนอ่ะมันจะเกิดรอยแยก
ถูกนะ
ค่ะ
ระวังดีๆทางตรงโคน
ถ้า
45
ต่อไป
ไม่เห็นก็ยกมาดู
องศา ใช่ถ้าไม่เห็นก็หยิบมันขึ้นมาเลย
ค่ะเก็บปลายเข้ามา
หรือ ใดดูจุดนี้ก็ได้ลูก
ล็อกโคน
ว่า ใดจะเอาทุยประมาณไหนอันเนี้ยมันตกอยู่ที่ประมาณติ่งหู
ล็อกปลาย เราต้องการให้มันโค้งเป็นตัวจีเราก็จี้ปลาย
ค่ะ
โอเคนะมันคือทุยต่ำถ้าทุยกลาง
เข้ามา นี้ให้มันจะกอดแปรง
ใดก็กะคีบแล้วก็ให้มันตกอยู่ที่ครึ่งใบหู
ใช่มันจะวนตามรอบของแปรงเลย
ค่ะ
โอเคนะทุยสูงเหนือใบหู
นะ
ค่ะ
อยู่ที่เส้นผิวตัวนี้ตัวแรก
โอเคค่ะ
ใดก็ ข้างในอาจารย์ตัดข้างนี้นะ
ค่ะ
ใดเห็นข้างนี้นะ อาจารย์ก็แค่เอาหวีเนี่ย
ล็อกไว้
เอาแค่หวีไว้แค่ตรงนี้เองพออาจารย์จะตัดปุ๊บจะรู้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วนะจะเอาหวีออกแล้วนะเอาแค่
ระวังผมออกมาอยู่ที่ 45
นิ้วเราประคอง แล้วก็ตัดเลย บิดนิ้วขึ้นนะ
ที่ปลาย
ตอนที่เราแข่งก็ใช้เทคนิคนี้นะโอเค
ใช่ครับไม่งั้นมันจะไม่อ่อนตัว
ไม่มีเวลาแบ่ง
ความร้อนมันทำให้ผมอ่อนตัว
ไวที่สุด
ใช่
มันจะโค้งเข้ามาในแปรง
ทีเดียวเลย
นะ มาแล้ว
กรรไกรใดต้องคมนะ
โอเคค่ะ
ถ้าผมเริ่มหนีปุ๊บใดต้องรีบส่งรับทันทีนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่มีเวลามานั่งเก็บแบบนี้อีกเหมือนกันตัดและขาดต้องขาดเลย
ง่าย
โอเคค่ะ
ยกขึ้นมา
ใดก็จะได้
ที่ปลายเข้าไป
ฐานบ๊อบคุยเราเลยลูก เดี๋ยวเรามาซอยปลายกันนะ
ค่ะ
ใดข้างนี้ จริงๆต้องตัดเปียก มันแห้งแล้วมันจะ
อ๋อ
แนบคุยเราจะมันแข็งตัว
อ๋อ
โอเคก็คงเดิน
ใช่เน้นให้มันตรง
รัดเล็กๆนะ รัดไม่ให้แผลนะล็อกด้วยหวีลากหวีมาในจุดที่เราต้องการ แล้วอาจารย์บิดนิ้วขึ้นเลยนะ
บิดนิ้ว ค่ะ
โอเคนะ อาจารย์ก็ตัดเลย
เห็นปะโคนมันยังไม่ยกเห็นไหมคะข้างบน
เช็คอีกทีหนึ่งครับเล็กๆล็อกด้วยหวี
ผมมันยาวเราอาจจะใช้แปรงใหญ่ได้
เห็นไหม เราจะได้ผม
คุย
พื้นที่ความทุย
ไปปิดนะคะ
แล้วก็จะได้เรื่องของพื้นที่ความแนบ อย่างชัดเจน ไม่มีขอบไม่มีขั้นเลยเพราะมันตัดทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาซอยปลายกันอีกนะ
ยกขึ้นมาหมุน
ข้างนี้นะ โอเคเพราะฉะนั้นส่ง ได้ยืนอยู่ตำแหน่งเดิมนะลูก
ค่ะแล้วก็ลากมาหา
เพื่อซ้ายขวาเราจะได้เท่ากัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะมันจะได้ทีเดียวเลย
ค่ะ
มันจะการตัดทีเดียวประโยชน์ก็คือว่ามันการตัดองศาเดียวอะยังไงก็เนียนกว่าสมมติว่าถ้าตัดแบบเบสิกอะอันนี้อาจจะเป็น45ถ้าต่อไปอาจจะเป็น46
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
ยังไงก็ไม่เนียนเท่าองศาเดียวเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าตัดแบบเทคนิคแต่เรายังไม่พอแค่นี้เรายังต้องซอยปลายของเราอีกนะ
ค่ะ
เพื่อให้ผิวซอยไล่ทุยของเราเนี่ย5เหมือนกันนะ5 ถึง 7นะ ถ้ามันบางก็อาจจะไม่ต้องมากโอเคถ้ามันเนื้อมันบางแต่ถ้าในความเป็นจริงผมจริง5 ถึง 7ครั้ง1 2 3 4 เช็คด้วยรูด
เหมือนมันกลืนไปเลย
1โอ้อันนี้ก็ไม่คมละ2 3 4 5 มันจะถอน
อืม มันจะดึงผม
ถูก
เดี๋ยวต้องให้อาร์มแนะนำ ตัวไหน
โทนี่กาย
เนี่ย
ร้านจำเป็นนี่แหละตัวละพัน ตัวละ1,900ตัวละ900หรืออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อถ้ามันยิ่งเล็กมันจะไม่เป็นเหลี่ยมๆขั้นๆใช่ไหมคะ
เนียน ใช่มันจะเนียนบีวี่
ลูกติดสาย
นี่คือ ค่อยนั่นหน่อย บีวี่ไม่คมแล้ว มันถอน1 นิ้วนะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ถ้าไม่ได้ถึง5 ถึง 7ไม่เนียนนะ
ค่ะ
ถ้างานเบาและให้ไดใช้ตัวนี้ลูก ถ้าได้ทำเทคนิคนี้ ฝรั่งจะยืนลุมเลยนะ
อืม
มันจะแบบมันไม่ใช้พวกนี้
อ๋
มันไม่ใช้กรรไกรเนี่ยพวกไอ้กรรไกรฟันมันจะตัด
อ
ไอ้นั่นอย่างเดียว ตัดแล้วใช้ตัวเนี้ยเอา deep อย่างเดียวใช่ไหม
เขาจะ deep point อืม
แต่ deep point อ่ะยังไงก็ไม่ทุยเนียนขนาด
อืม
อันนี้ตัวเนี้ยมันจะไม่เนียน
ค่ะ
ของ deep point มันนะ มันจะยังเป็นเส้นด้วนๆด้วนๆอย่างเงี้ยผสมอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้ว ใจ ลองตรวจตัวเองดูนะ ว่า 100% ไหม
อืม
ไล่เช็คแนวตั้ง แต่การตรวจตรงเนี้ย ในวันจริงเราไม่ได้ใช้นะ แต่ใจจะมีข้อมูลในการที่ว่าจะต้องพัฒนาการสไลด์ ให้ยังไง โดยที่พอเรามาตรวจแล้วเหลือน้อยที่สุด
ไม่ต้องเก็บ
โอเค แต่ว่าการตรวจเนี่ยจะทำให้ไดพัฒนาการซอยปลายของไดอ่ะ ถ้าทุกๆครั้งว่าเลเวลที่เราทำนะมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะก็จะรู้ว่ามันแข่งเราไม่มีเวลาขนาดนี้ แต่ว่าทุกครั้งของการซ้อมไดตรวจไดจะรู้ว่างานเราเหลืออะไรมาก โอเคนะ ถ้าไม่มีไม่ยุ่งอ่ะ ถ้ามีนิดหน่อยอาจารย์ก็ ไล่ลงมา ไล่ตรวจตัวเองมา ไม่มีไม่ยุ่ง
อืม
จนถึง ได้ ไปเอาปัตเตอร์เลียนมาลูก
อันนี้เราก็เก็บตอนซอยไปด้วยแล้วก็มาเก็บทีหลังอีกทีด้วยใช่ไหมคะตอนเสร็จ
ใช่ ใช่ซอยแล้วก็มันตรงไหนที่ดีดปุ๊บ เก็บออก
ค่ะ
ได้ครั้งนี้ก่อนนะ อ่ะ อย่างนี้
ค่ะ ตามค่ะนะ
ตุ๊กตามันจะยากนิดนึง ถ้าเป็นผิวคนมันจะฝังกรรไกรลงไปมันก็จะง่าย
อ๋อมันจะนุ่มเข้าไป
เออใช่มันจะกดลงไป จะได้ยกแอร์กันขึ้นหรือเปล่าอ๋อเรียบร้อยแล้ว
เปิดเหรอ
ใส่ก็ร้อย
โอ้ยโทษทีโทษทีลูกขอโทษทีขอโทษนะครับ อันนี้ ฉันจะให้มาเลยนะลูกนะเทมาเลยนะคะ
เทไป
ก็ตีลมมานะลูก โอเค ลองเทมาก่อนนะ
ค่ะ
เทให้
เอาสักประมาณ
สักประมาณนี้เทมากๆหน่อย